ขณะนี้นะครับผมอยู่ในงานบางกอก International Motor Expo ครั้งที่ 38 ครับ ผมนำทุกท่านมาดูรถยนต์สวยๆ ภายในงานนี้นะครับ มีรถยนต์จำนวนมากเลยทีเดียวครับ หลากหลายยี่ห้อ เราไปดูกันดีกว่าครับว่ารถยนต์ยี่ห้อไหน มีรุ่นอะไรที่ถูกใจท่านบ้าง ตามผมมาครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บูธ Mercedes-Benz ครับ ข้างหลังผมนี้มีกองทัพสื่อมวลชนจำนวนเยอะมากเลยนะครับ สนใจในรถของ Mercedes-Benz ทุกรุ่นที่นำมาจัดแสดงในวันนี้นะครับ ขนมาเยอะมากครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ แวะมาดูได้ครับที่บูธของ Mercedes-Benz ครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ ผมจะพาทุกท่านไปชมกันดีกว่าครับ มีรุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง
Mercedes-Benz เผยพลังแห่งความหรูหรา ไร้ขีดจำกัดในคอนเซปต์ Limitless Luxury ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 ธันวาคม กับทัพรถยนต์แห่งอนาคต นำโดย The New EQS from Mercedes EQ Mercedes Maybach GLS 600 4MATIC Premium และ Mercedes-Benz S580e AMG Premium Mercedes-Benz เผยที่สุดของความหรูหราไร้ขีดจำกัด กับทัพรถยนต์แห่งอนาคต 6 รุ่นใหม่ ที่จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดยิ่งกว่าที่เคย ให้กับผู้ใช้รถยนต์ในประเทศไทย เริ่มต้นด้วยการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของ The New EQS 450 Plus AMG Premium จาก Mercedes EQ ยานยนต์ไฟฟ้า 100% คันแรกที่ Mercedes-Benz พร้อมทำตลาดด้วยรุ่นประกอบในประเทศไทย เริ่มต้นในปี 2565 ตามด้วย Mercedes Maybach GLS 600 4MATIC Premium ที่สุดแห่งยนตรกรรม SUV ระดับ Ultra Luxury กับความพิถีพิถันที่ยกระดับขึ้นอีกขั้นในทุกรายละเอียด และ Mercedes-Benz S580e AMG Premium ยนตรกรรมตระกูล S-Class ที่เป็นที่สุดทั้งในเรื่องของความหรูหรา นวัตกรรมสุดล้ำหน้าและความปลอดภัย ในรูปแบบยานยนต์ Plug-in Hybrid ใหม่ ตามด้วยทัพรถยนต์ใหม่อีกหลายรุ่นอาทิ Mercedes AMG CLS 53 4MATIC Plus Mercedes AMG GLE 53 4MATIC Plus และ Mercedes-Benz CLS 220D AMG Premium พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษ Mercedes-Benz Limitless Offers กับข้อเสนอที่พลาดไม่ได้สำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz หลายรุ่น และสิทธิประโยชน์สุด Exclusive อีกมากมายจากโปรแกรม MBSP ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 และที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ ผู้สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมบูธ Mercedes-Benz เพื่อพบกับรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นต่างๆ นำโดย The New EQS 450 Plus AMG Premium Mercedes Maybach GLS 600 4MATIC Premium และ Mercedes-Benz S580e AMG Premium พร้อมรับข้อเสนอในแคมเปญ Mercedes-Benz Limitless Offers ได้ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 ที่ Impact Challenger Hall 1 เมืองทองธานี หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Mercedes EQ และ Mercedes Maybach ได้ที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes EQ และ Mercedes Maybach อย่างเป็นทางการ 4 แห่งได้แก่ TTC Starflex Primus และ BKK และสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นอื่น ๆ และข้อเสนอต่างๆ ได้ที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ
และนี่แหละครับคือรถยนต์ Mercedes-Benz ครับขนทัพยนตรกรรมรถยนต์สุดหรูมาอย่างมากมายเลยครับ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับแวะมาดูที่บูธ Mercedes-Benz กันครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ในรถยนต์ฮุนไดครับ ซึ่งตอนนี้หมายความว่าผมอยู่ในบูธของฮุนไดแล้วนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปชมครับว่าฮุนไดนั้นมีรถสวยๆอะไรในงานนี้บ้าง ตามผมมาครับ
ฮุนได นำขบวนรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่งาน Motor Expo ในงานมหกรรมยานยนต์ Thailand International Motor Expo 2021 บริษัทฮุนไดมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้นำรถยนต์อเนกประสงค์ที่ทุกคนต่างรอคอยและกล่าวถึงกันมากที่สุด Hyundai Staria และพร้อมกันนี้ได้นำรถยนต์ Hyundai H1 Elite NS มาจัดแสดงเป็นงานแรกอีกด้วย ธีมการจัดงานของงาน Thailand International Motor Expo คือ Time to Enjoy หรือมหกรรมสุขสันต์คนรักยานยนต์ และได้จัดงานภายใต้กฎระเบียบด้านการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในปีนี้ Hyundai Motor Thailand ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือ การเปิดตัวรถยนต์อเนกประสงค์ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด Hyundai Staria รถยนต์รุ่นนี้ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีประเทศไทย นับเป็นตลาดรถยนต์ประเภทอเนกประสงค์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของฮุนได ดังนั้นเราจึงเป็นประเทศแรกๆที่ทำตลาดรถยนต์รุ่นนี้ แต่เนื่องจากสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย จึงทำให้เราต้องเปิดตัวในรูปแบบออนไลน์ มิสเตอร์ฮิโตชิ คาเนโกะ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ บริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์จำกัดกล่าวว่า ฮุนไดคือผู้นำของกลุ่มรถยนต์อเนกประสงค์ ซึ่ง H1 ได้วางรากฐานเอาไว้อย่างดี และเมื่อเราได้เปิดตัวฮุนไดสตาเรียที่ล้ำสมัย เราเชื่อว่าเราจะสามารถยึดครองความเป็นผู้นำในกลุ่มรถยนต์ประเภทนี้ได้อีกยาวนาน เมื่อฮุนไดสตาเรียได้เผยโฉมสู่สายตาทุกท่าน สื่อมวลชนและลูกค้าต่างมีความเห็นเป็นหนึ่งเดียวกันว่า Staria มีดีไซน์ที่โดดเด่น ระบบความปลอดภัย และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ติดตั้งมากับรถยนต์รุ่นนี้ รวมไปถึงสมรรถนะการขับขี่ทำให้รถยนต์รุ่นนี้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถยนต์อเนกประสงค์ที่ควรจะเป็น และไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่นานาประเทศทั่วโลก นอกเหนือไปจาก Hyundai Staria รถยนต์ไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งของ Hyundai ภายในงานนี้ก็คือ Hyundai H1 Elite NS ใหม่ ซึ่ง Hyundai ได้พัฒนารุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ยังคงชื่นชอบความคลาสสิกของ H1 โดยได้ปรับโฉมภายนอกและเพิ่มอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย และความสะดวกสบายในราคาที่คุ้มค่าเป็นอย่างมาก โปรโมชั่นพิเศษในงานนี้มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เมื่อซื้อรถยนต์ Hyundai Staria ทุกรุ่นและ H1 Elite NS รับประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี ดาวน์ต่ำเพียง 10%ผ่อนนาน 84 เดือน ฟรี ช่วยเหลือฉุกเฉิน 5 ปี และรับประกันคุณภาพ 5 ปี พิเศษเมื่อซื้อ Hyundai Staria รุ่น S รับเพิ่มบัตรกำนัลห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลมูลค่า 40,000 บาท ลูกค้าเดิม Hyundai รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาท บริษัทฮุนไดขอเชิญผู้สนใจมาเยี่ยมชมและทดลองขับรถยนต์ฮุนไดได้ที่บูธรถยนต์ฮุนไดที่งาน Thailand International Motor Expo ระหว่างวันนี้ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 รายละเอียดเพิ่มเติมท่านสามารถคลิกได้ที่ www.hyundai.co.th หรือติดตามได้ที่ Hyundai Thailand Fanpage หรือ IG Hyundai_Thailand
และทั้งหมดนี้ก็คือรถยนต์ฮุนไดครับท่านใดที่สนใจฮุนไดนะครับมาดูได้ที่บูธในงาน Motor Expo ครั้งนี้แหละครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่บูธของ Great Wall Motor ครับ Great Wall Motor นั้นในปีนี้มีรถสวยๆ แล้วก็รถเปิดตัวใหม่นะครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าภายในบูธของ Great Wall Motor นั้นมีรถอะไรที่น่าสนใจกันบ้างตามผมมาครับ
Great Wall Motor เผยโฉม All New Haval H6 Plug-in Hybrid SUV พร้อมจัดแสดงแท้ง 500 HEV ครั้งแรกของโลก ร่วมด้วยทัพรถยนต์ XEV อีกมากมายณงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ตอกย้ำการก้าวเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทย Great Wall Motor ขนทัพรถยนต์พลังงานไฟฟ้า XEV พร้อมนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคต ร่วมจัดแสดงในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 Thailand International Motor Expo 2021 พร้อมไฮไลท์สุดพิเศษกับการเผยโฉม All New Haval H6 Plug-in Hybrid SUV และการจัดแสดง Tank 500 HEV รถยนต์ SUV Off-road จากแบรนด์ Tank เป็นครั้งแรกของโลก นอกจากนี้ยังมีรถยนต์ XEV ยอดนิยมของ Great Wall Motor ทั้ง All New Haval H6 Hybrid SUV รถยนต์ Compact SUV ที่ครองยอดขายอันดับ 1 ถึง 3 เดือนซ้อน Ora Good Cat เจ้าแมวเหมียวไฟฟ้า 100% และ All New Haval Jolion Hybrid SUV เจ้าสิงโตอารมณ์ดี ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมด้วยกองทัพนวัตกรรม และเทคโนโลยียานยนต์อันล้ำสมัย ข้อเสนอและสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจซื้อรถยนต์ และกิจกรรมที่บูธที่น่าสนใจต่างๆ อีกมากมาย หลังจากเปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการในประเทศไทยไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Great Wall Motor เดินหน้าสร้างสีสัน และส่งมอบรถยนต์คุณภาพให้กับผู้บริโภคชาวไทยอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเปิดตัวรถยนต์ XEV ถึง 3 รุ่นได้แก่ All New Haval H6 Hybrid SUV และ All New Haval Jolion Hybrid SUV จากแบรนด์ Haval และ Ora Good Cat จากแบรนด์ Ora ซึ่งทั้ง 3 รุ่นต่างได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคชาวไทยอย่างล้นหลาม นอกจากการจัดแสดงรถยนต์ทั้ง 5 รุ่นแล้ว Great Wall Motor ยังมีการแสดงสุดยอดเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะอาทิ GWM Lemon DHT Platform และ GWM Lemon E Platform อันล้ำสมัย ให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ได้สัมผัสนวัตกรรมการขับขี่แห่งอนาคตอย่างใกล้ชิด พร้อมเพลิดเพลินไปกับการเลือกชมรถยนต์ หรือซื้อสินค้าไลฟ์สไตล์และของที่ระลึก โดยมีน้อง Intelligence Ambassador IAM ที่พร้อมต้อนรับ ดูแล และให้คำแนะนำอย่างเต็มที่ตลอดทั้งงาน ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมยังสามารถพักผ่อนหย่อนใจในระหว่างวันได้ที่มินิบาร์และไลฟ์สไตล์ลาวจ์ หรือร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ พร้อมลุ้นรับของรางวัลสุด Exclusive ต่างๆ มากมายได้ที่บูธ Great Wall Motor สำหรับผู้ที่สนใจทดลองขับรถยนต์ All New Haval H6 Hybrid SUV รถยนต์ All New Haval Jolion Hybrid และรถยนต์ Ora Good Cat ท่านสามารถลงทะเบียนและทดลองขับได้ที่งานเช่นกัน ท่านสามารถสัมผัสกับกองทัพรถยนต์พลังงานไฟฟ้า พร้อมด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีอันล้ำสมัย รวมถึงกิจกรรมสนุกๆ ต่างๆ มากมายจาก Great Wall Motor ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 12.00 ถึง 22.00 น. ในวันธรรมดา และ 11.00 ถึง 22.00 น. ในวันเสาร์และอาทิตย์ และวันหยุดราชการ ที่ Great Wall Motor บูธหมายเลข A11 อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
ทั้งหมดนะครับก็คือ Great Wall Motor ครับ ปีนี้มีรถเด็ดๆ มากมายนะครับ ถ้าท่านมาที่นี่แวะมาหาน้องสองท่านนะครับ น้องนัทน้องวา รอต้อนรับทุกท่านอยู่ครับ ที่บูธ Great Wall Motor ครับ
Ralliart กลับมาแล้ว มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย เผยโฉมรถรุ่น Ralliart ชวนสัมผัสใกล้ชิดตำนานฮีโร่ Ralliart ตัวจริง ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ประกาศเปิดตัวรถยนต์รุ่นพิเศษ ครั้งแรกกับการกลับมาของแบรนด์ระดับไอคอน Ralliart ด้วยการเปิดตัวรถยนต์มิตซูบิชิ Ralliart 2 รุ่นได้แก่ Triton Ralliart และ Pajero Sport Ralliart ครั้งแรกในโลก ในราคาเริ่มต้นที่ 667,000 บาท ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 สำหรับภายนอกของ Ralliart มาพร้อมชุดอุปกรณ์ตกแต่งของแท้จากโรงงาน อาทิ ลวดลายสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถสีแดง สีเงิน และสีดำ แผ่นกันโคลนสีแดง รวมถึงชุดตกแต่งใต้กันชนหน้าที่มาพร้อมโลโก้ Ralliart โดยรุ่น Ralliart จะแตกต่างจากรุ่นธรรมดา ด้วยชุดตกแต่งภายนอกสีดำสุดพิเศษ ออกแบบเฉพาะสำหรับกระจังหน้า ล้ออัลลอย และหลังคา สำหรับภายในตกแต่งด้วยพรมปูพื้น จะมาพร้อมโลโก้ Ralliart ด้วยเช่นกัน Triton Ralliart จะมาในรุ่น Triton ตัวเตี้ย โดยมีให้เลือกในรุ่นย่อย ได้แก่ Mega Cab และ Double Cab ชุดตกแต่งพิเศษประกอบด้วย พื้นปูกระบะท้ายที่มีโลโก้ Ralliart และมือเปิดกระบะท้ายสีดำ เพิ่มลุคสปอร์ตสุดโฉบเฉี่ยว และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่ไม่หยุดนิ่งของรุ่น Triton ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สีตัวถังรถ Ralliart มีให้เลือก 2 สีได้แก่ สีขาว Solid White พร้อมหลังคาสีดำ และสีดำ Jet Black Mica Pajero Sport Ralliart Pajero Sport Ralliart มาพร้อมกับชุดตกแต่งใต้กันชนหลัง รวมถึงชุดตกแต่งซุ้มล้อสีดำที่ช่วยให้ล้ออัลลอยและยางดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเพิ่มความแตกต่างจากรุ่นธรรมดาด้วยไฟหน้ารมดำ ล้ออัลลอยสีดำ ราวหลังคาสีดำ เสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำ และสปอยเลอร์หลังสีดำ ที่ติดตั้งมาพร้อมกับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะ เพิ่มความสปอร์ตและสไตล์ที่หรูหราให้กับ Pajero Sport ได้อย่างลงตัว สีตัวถังรถ Ralliart มีให้เลือก 2 สีได้แก่ สีขาว White Diamond พร้อมหลังคาสีดำ และสีดำ Jet Black Mica รถยนต์รุ่น Ralliart จะวางจำหน่ายใน 3 รุ่นย่อย จากรถยนต์จำนวน 2 รุ่นที่ขายดีที่สุดของ Mitsubishi Motor ประเทศไทย อย่าง Triton และ Pajero Sport โดยราคาเริ่มต้นของ Triton Ralliart Mega Cab อยู่ที่ 667,000 บาท รุ่น Triton Ralliart Double Cab อยู่ที่ 705,000 บาท ในขณะที่รุ่น Pajero Sport Ralliart ราคา 1,365,000 บาท Mitsubishi Triton Ralliart Pajero Sport Ralliart Xpander Special Edition และ Pajero Sport Special Edition เปิดให้จองและเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ โดยลูกค้าที่สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธ Mitsubishi Motors ประเทศไทย A07 ในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี หรือที่เครือข่ายผู้จำหน่ายรถยนต์ Mitsubishi ทั่วประเทศ ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และทดลองขับได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Mitsubishi ทั่วประเทศ หรือที่ www.mitsubishi-motors.co.th หรือ Mitsubishi Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 02 079 9500 เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง Isuzu ตอกย้ำคอนเซปต์ My New ID My New Isuzu D-Max ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ นำยนตกรรมใหม่ล่าสุดร่วมงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 Isuzu ร่วมงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 เผยโฉมรถรุ่นใหม่ล่าสุดนำโดยใหม่ Isuzu D-Max ตอกย้ำตัวตนใหม่ภายใต้แนวคิด My New ID My New Isuzu D-Max โชว์ศักยภาพใหม่ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด โดดเด่นและแตกต่างด้วยสีเทาโอเปกใหม่ Ayla Grey OPEX เทรนด์สีใหม่ของวงการยานยนต์โลก พร้อมด้วยรถอเนกประสงค์สุดหรู All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โดยเพิ่มฟังก์ชันความปลอดภัยใหม่ในระบบ ADAS และใหม่ Isuzu X Series แรงทะลุไมล์เร้าใจสไตล์ X สปอร์ตยิ่งขึ้น เติมเต็มด้วยรถรุ่นตกแต่งสุดพิเศษ สะท้อนตัวตน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้รถ มาจัดแสดงเต็มพื้นที่รวมทั้งสิ้น 14 คัน ณ Impact Challenger เมืองทองธานี ระหว่างวันนี้ถึงวันที่ 12 ธันวาคมศกนี้ ร่วมสัมผัสและทดลองขับยนตกรรมคุณภาพระดับพรีเมียมได้ที่บูธ Isuzu ในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 Thailand International Motor Expo 2021 ระหว่างวันนี้ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ ณ Impact Challenger เมืองทองธานี
ขณะนี้นะครับผมอยู่กับคุณนิพิษนะครับหรือน้องพีทนะครับซึ่งเป็น Marketing Manager ของ Lotus ครับ Lotus กลับมาแล้วครับเดี๋ยวผมให้น้องเขาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าตอนนี้ Lotus กลับมาอย่างไร แล้วมีรายละเอียดยังไงบ้างขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ Lotus ก็ได้เปลี่ยน distributor นะครับ เป็น distributor เจ้าใหม่ที่ชื่อว่า Wearnes Automotive ก็เข้ามาทำตลาด อันนี้หลังจากที่ Lotus ห่างหายไปประมาณ 6-7 ปี
ใช่นานมาก
ครับนานมากครับ ก็ได้กลับมาด้วยรถ ล็อตเรียกว่าล็อตสุดท้ายของสองรุ่นนี้ก็คือตัว
ครับ
Elise กับตัว Exige จะเป็น last production lot เพราะว่าเขาได้ปิด
ทำไมถึงเรียกว่าเป็น last production lot
เพราะว่าเขาได้ประกาศไปทั่วโลกเลยครับว่าเขาจะเลิกผลิต 2 รุ่นนี้
อ่าฮะ
ซึ่ง 2 รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ผมเชื่อว่าแฟนๆ Lotus ทุกคนอาจจะชื่นชอบและรู้จักเป็นอย่างดี
ครับ
เพราะว่าเขาทำตลาด2รุ่นนี้มายาวนานมากๆแล้ว
แล้วมันเป็นรถซึ่งใช้เครื่องยนต์ในแบบที่เรียกว่าใช้น้ำมัน
ใช่ครับ เป็นรถยนต์ ส่งท้ายครับ จะเลิกใช้น้ำมันแล้วว่า
อ๋อ
ในอนาคตเนี่ย Lotus จะเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าแทน
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านใดนะครับที่ชื่นชอบ Lotus ในแบบที่เป็นเครื่องยนต์แบบเติมน้ำมันนะครับเรียกว่าต้องมาส่งท้ายกับ2รุ่นนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะครับว่ามี2รุ่นไหนและหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับอธิบายนิดนึงครับรุ่นนี้คือรุ่น
ใช่ครับ อันนี้คือ Elise ครับ เป็นElise 220 Sport จะเป็นรุ่นไซส์เล็กที่สุดของ Lotus แล้วก็น้ำหนักเล็กที่น้อยที่สุด
ครับ
ครับ อยู่ที่ประมาณ เกือบตันครับ
ครับ ในงานนี้นะครับมีราคาพิเศษไหมสำหรับคันนี้
จริงๆก็จะเพิ่มของแถมให้ได้ครับแต่ราคาคันนี้
อ๋อเพิ่มของแถมไม่ได้
Elise อยู่ที่3ล้านเอ้ย5,390,000ครับ
5,390,000นะครับแต่มีของเล่นแล้วก็ของแถมให้อีกนะครับ
ใช่ครับ
ท่านใดที่สนใจนะครับก็เรียกว่ามาที่บูธของ Lotus ครับอีกคันนึงครับเราตามมาดูกันเลยครับ อีกคันนึงนะครับสีแดงครับ
คันนี้ก็จะเป็นExige ครับ Exige จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เป็นเครื่องยนต์ V6 Supercharged 3,500 แรงม้าประมาณ 345 แรงม้า 400 นิวตันเมตรครับ อันนี้ก็ คนที่ชอบความแรงของ Lotus ก็จะชอบรุ่นนี้มากที่สุด
คันนี้อยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
คันนี้3,290,000ครับ
โอ้โหราคาเรียกว่า
เอ้ย9ล้านครับ
9 ล้านสินะ
9,290,000ครับ
9,290,000ถ้า3ล้านนี่แบบรับรอง
<laughs> ไปหมดแล้ว
หมดแล้วไปหมดแล้วนี่ 9ล้านนะครับ9ล้านกว่าบาทท่านใดที่เป็นแฟน
ครับ
Lotus นะครับเรียกว่า2รุ่นนี้ห้ามพลาดครับเรามาส่งท้าย รถที่เป็นแบบเครื่องยนต์น้ำมันของ Lotus กันนะครับเพราะว่าในอนาคต Lotus จะเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วนะครับเป็นแบบไฟฟ้าเป็นแบบที่เรียกว่า EV ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วจะเข้ามาเมื่อไหร่ครับ EV
plan ของ Lotus EV พวกนี้นะครับจะทยอยออกมา 4 รุ่นในระยะเวลา 5 ปี ก็คือในปี 2022 เนี่ยรุ่นแรกจะเป็น SUV ขนาดใหญ่
ครับ
ในปี 2023 จะเป็น4 ประตูขนาดใหญ่ แล้วก็24 จะเป็น Sport Coupe แล้วก็ 25 จะเป็น SUV ขนาดเล็กครับ ทุกคันจะเป็นไฟฟ้าล้วนหมดเลย
ในงานนี้เห็นว่าจะมีเปิดตัวรถรุ่นใหม่แต่ว่ารถยังมาไม่ถึงนั่นคือรถอะไรครับ
ยังไม่ถึงครับเป็น Lotus Emira ครับอันนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่จะใช้เครื่องยนต์น้ำมันเหมือนกัน
ครับ
เป็นรุ่นใหม่เลยทำแพลตฟอร์มมาใหม่เลย ไม่ได้แชร์จาก 2 คันนี้เลย อันนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่เขาจะทำรถน้ำมัน
ครับ
แล้วก็ design language ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย จะมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากขึ้น infotainment ที่ทันสมัยมากขึ้น เทียบกับพวกนี้คือ อันนี้จะดิบๆเลย ลงสนามคือ pure ๆชอบแน่นอน สาย pure ลงสนาม แต่นั้นก็จะมีความเป็น luxury ขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังมีความเป็น Lotus อยู่ดี
ครับ แล้วสำหรับคนที่เป็นแฟนๆ Lotus ที่มีรถ Lotus รุ่นเก่าอยู่นี่ทำยังไงล่ะเนี่ยตอนนี้
อ๋อไม่ต้องห่วงเลยครับ คือเรารับหมดครับ โลตัสทุกรุ่นในประเทศไทยที่ ได้จัดจำหน่ายซื้อก่อนที่เราจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเข้ามา
ครับ
service ได้เลย
อ๋อเข้ามาดูแลได้เลย
ได้เลยครับ
ไม่ว่าจะเป็น service แบบ maintenance หรือจะเปลี่ยนอะไรสั่งอะไร
ครับ ใช่ครับได้หมดเลยครับ
รวมทั้งสั่งชุดแต่งต่างๆ
ได้ครับ
นะครับเรียกว่าดูแลให้หมดนะครับ
ได้ครับ ครับ
ท่านใดนะครับที่เป็นแฟนๆ Lotus อยากจะซื้อ Lotus หรืออยากจะ service Lotus นะครับติดต่อได้ที่ไหนครับ
ที่ Facebook ก็ได้ครับ Lotus Car Thailand หรือ Line แอดของเราก็ได้ครับ @lotuscarth
ครับแล้วเบอร์โทรศัพท์มีไหมฮะ ของที่นี่
ยังไม่มี 002 ครับครับครับ
ยังไม่มี 02 เดี๋ยวอีกสักพักนะครับถ้า Lotus ก็มีอะไรอัปเดตผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังไม่ให้พลาดแน่นอนครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องพีทมากนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นไงกันบ้างครับท่านได้รับชมบางส่วนเองนะครับจากงาน Motor Expo ในครั้งนี้นะครับถ้าท่านใดว่างนะครับขอเรียนเชิญครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 นะครับกับงาน Bangkok International Motor Expo 2021 ครับ แล้วพบกันในงานครับ